อะไรอะ
ได้เล่นสักที forest
อะไรไอที
อุ้ยไอ้เหี้ย save เก่าจัดเลย
ทำไม
ใช่ปะหรือกูจำผิดวะ
ไม่ ไม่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 
ใหม่ใช่ไหมเออ
ก็เราเพิ่ง save
อยู่ไหนวะ
โอเค
เราจะไปตรงไหนกันนะ
กูอะ
เรา
ไอ้เหี้ยกูจำปุ่มไม่ได้ไอ้เหี้ย
จะ กูจำเหี้ยอะไรไม่ได้เหมือนกันเพื่อน
กด I กด I กด I
กดไอเปิดกระเป๋าเว้ย
กูลืมกูลืม
กด L กดกดอะไรเปิดกระเป๋า
กด I กด
กดไอ
กด L
I กด I
กดไอกดไอเปิดกระเป๋า
เอาไฟฉายอ่ะไอกระเป๋าเออโอเค
โอเค
กด
จำได้แล้วมาเก่ง
กดกดกดอะไรนะเปิดสร้างกดไหนวะ
easy ไม่มีอาหารมีแต่โซดา
บีกดบี
อ๋อกด B เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีแค่ปุ่มแค่นี้ใช่ไหม
เออเราก็จะสร้างของไง
เออประมาณนี้แหละ
โอ้โหกูไม่มีเหี้ยอะไรในชีวิตนี้โอ้ยเย็ดเข้
อ๋อตัวบี ตัวบีเอ้ย
ของจนจัดเลย
ตัวบีของแม่งูเอ๋ย
เกาะ
เฮ้ย
เกาะ
ไอโจ้มันอยู่ไหนวะ
ทำไมของ
อ้าวไม่มีกิ่งไม้ซวยละกู
มึงมันน้อย อ้าวไอ้เหี้ยตายห่ามึง
ไม่มีอาหารแล้ว
แล้วกูจะดู อ๋อค่าเกาะกูมีสอง
โอ้ยเหี้ยกูก็ไม่มีเหมือนกันนี่หว่า
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรตกใจหมดเลยมาดิ
เปิดมาก็เจอไอ้พวกชนเผ่าขี้เลือน
ชนชนเผาขี้เลื้อน
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูแล้วกูจำคำจบเกมไม่ได้
เอ ซี บีศูนย์เก้าหกไอ้สัตว์
ไหน
เอ ซี บี ศูนย์เก้าหกไอ้สัตว์
ไหนชายไกลอยู่ไหน
อะไรมึง มึงมา skinwalker แถวนี้ฮะ
โอ้ยเจ็บ
skinwalker พ่อมึงอะ
เอามัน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 เอาหนังหน้าคนอื่นมาทำเป็นหนังมาใส่เป็นคลุมหัวตัวเองกูเรียกว่า skinwalker
กู กูกำลังหิว กูกำลังหิวอยู่ กูกำลังหิวอยู่กูต้องการอาหารเนี่ยอ้ออาหาร
นี่ไงอาหารตัวนี้มีเพียบเลย
เนี่ยอาหารโอช้าเลย
thank you
ไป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 จับมันจับมัน
เรา
กูได้
ลาก
จะทำอะไร
อาหารละ
ทำลาก
ก่อนนะเมฆ
กูไปละ
ทำลาก
ขั้นแรกที่เราจะจบเกมอะทำอะไร
กูกูได้อาหารกูพอใจแล้ว
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกู
เราจะทำ
กูยังทำ
โมโหหิว
กูยังทำกำแพงไม่เสร็จเลยนี่หว่า
แม่นผู้ผู้รู้
เออ
ช่างแม่ง
แห่งอัลไซเมอร์
เออไออัลไซเมอร์อัลไซเมอร์แดกหัว
ใช่ เดี๋ยวมึงก็ติดกู
อัน
เอ้า
อันอันต่อไปเราทำอะไร
รอกูมาเดี๋ยวมึงก็ติดกู
กูกูกูเริ่มติดอัลไซเมอร์มาแล้วไอ้เหี้ย
มึงมึงไม่ได้อยู่ใกล้ๆไอ้โจ้เลยอยู่ไกลมากตอนเนี้ย จาก
เอาเหรอ
มึง
ไอ้โจ้
มึงอยู่คนละซีกโลกแล้วก็มีคนป่ามาเต็มเลย
โอ
ห้าตัว
้
เจ้า
สี่ตัวนะกูได้มื้อเช้าละ
ไง มึงมึงมึงมีกำลังลบเพิ่มละคือไอพี
ไปพี่
ไปพี่
อะไรวะ
เล่นแม่งเลยเล่นแม่งเลย
let's go
อยู่ไหน
อยู่ตรงกับดักของกู
อยู่ตรงชายหาด
ตรงชายหาดตรงที่กูอยู่
เดี๋ยวกูยิงเปิดกันนะ
ยิงเปิดแม่งเลย
เฮ้ยกูมาผิดตรงไหนวะกูว่ากูมาถูกแล้วนะ
ยิงไม่โดนด้วย
มันเล็งยาก
นี่กูใช้สมองของกู
ถ้าดูวันนี้มัน
เนี่ย
ในการคิด
เล็งยาก
มีเยอะ
ไม่ไม่มีเพื่อน
แตกไปหนึ่ง
มึงเคยดูเชนซอแมนป่ะไอ้เหี้ย
อ่าหนีเลย
แตกหนึ่ง
ทำไม ใครใครมือหายข้างหนึ่งอะ
เฮ้ย
อาปีตาตุเลตุตาบาติเมตนาติโนตนิดนา
เปิดเลย
เจนคิดซอแมนที่น่ากลัวเลยเฮีย
อาปีเอดีพูดจุดเตโอ้ยหนาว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 
ขอกระสุนคืน
เฮ้ยเฮ้ย
หนาว
มันถืออาวุธเหรออาวุธใหม่เหรออาวุธอยากได้อาวุธเนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเทนนิส เทนนิส เทนนิส อยากได้เทนนิส อาวุธเทนนิสกูอยู่ไหน
กูมีอยู่ในมือ
ใน ในถ้ำก็มี
ตอนนี้กู
อาปีตูตาเลตูตาตา
เฮียไม่เอาอะ
น่า
ตีตูตีตาดีตูตา
ต้องไปทางไหนเอ่ย
เอ้ยไอ้ไอ้ที่มันอาวุธร้ายแรงเลยเว้ย
ไปทางนั้นแหละ
กูว่ากูน่าจะตายแล้วมั้งเนี่ยกูติดอยู่นะครับ
เชี่ย
ในในน้ำที่ครับที่
ปาโจขึ้นกัน
ทำไมทำไม
กลับบ้านกลับบ้าน
กูไม่ไปเอานะทางโคตรยากลำบากเลย
อะไรอะไรน้องพาพากูอยู่นี่เนาะ
เอ้ยเออว่ะเรายังไม่เรายังไม่ได้ไปเอาขวานสมัยใหม่เลยนะเว้ย
เอาแล้ว
ยัง
เอาแล้ว
กูมีอันนึง
เอาเลย
ไอ้เฮียจะจบจะจบเกมแล้วมึง
ไม่ขอขอเรามาขอเราขอเรามาไปแค่ขวานเหล็กเรายังไม่ได้ไปเอาขวานสมัยใหม่เลยนะเว้ย
อืมต้องเอาขวานสมัยใหม่
เอาแล้ว
มันมีสายเที่ยอะไรอีกอะ
จบจะจบจะ
ขวานที่ไม่เคยลิ้มลองมาก่อน
จะจบเกมกันแล้วมึงมึงยิ่ง
ฮะ
มึง
อะไร
มึงหาหาทางไม่
อะไร
เดี๋ยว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 มึงมึงเออ
จบไอ้
อาเฮียโฮฮือเฮโ
เปล่าไอที
เอาได้ยังไง
ฮอาเฮียฮือเฮ
อันนี้ก็เฮียแล้ว
ซากาชิโมโนะซากาชิยูริซา
เอ้ยมันมีขวานแต่ว่าขวานขวานคุณภาพดีๆเลยกูจะไปเอาก่อนใครจะเอาก็ตามกูมา
เออ
แบบ
โอเค
เชื่อกู
one two มากมาชุด
ไปโอ
<laughs> ไม่ใช่
ไปกันโอ
ไป
ไปด้วยไปด้วย
One two back my
สี่
ไปไม่
สี่
shoe
เชื่อ
บีบีสี่
three four
three four บากสม
สี่บีสี่
ซัมเมอร์
ู ด
มีแต่บีบี
five
ไอซี
บีมีแต่บีบีบี
ไอคินิ
สาวสาวสาว
อะไรบิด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 
เฮ้ยจระเข้ เฮ้ยจระเข้
โอ้ย
สี่
I become so long I can feel you ใน
สี่สี่สี่ นี่เราพยายามเดิม
I put my armor on show you
อืม
ไอ้ที่มามาอีกแล้ว
how strong I
ลองได้เยีย
แม่ง
เฮ้ยมันจะกัดกู
I put my arm around show you how strong I
How you how strong yeah
โยกูรู้หอม
am
yeah
เฮ้ยมันมันจะเพลงทั้งไลฟ์แล้ว
I am
I am my friend
เนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
unstoppable I not battery to be
I am
ด้วย
สีมาบอย
Sigma, Sigma boy, Sigma boy.
โอ้ย
กลุ่มนี้แม่งรั่วทั้งกลุ่ม
ยังไม่เลิกอีกเหรอ
สี
Sigma,
สีมาบอ
I
Sigma boy,
I
ย
Sigma boy Sigma
Sigma boy, Sigma
มาบอ
boy.
โอ้ยฟังไม่ออกกูฟังไม่ออกไอ้โจหาย
boy.
ร้องแบบหลบลิขสิทธิ์
หาหาเฮียอะไรยืนยืนด้วยกันนานแล้ว
เอาโจอยู่นี่
คนอื่นเล่นคนอื่นเขาเล่นยังไงเขาเขา
ไม่มึงฟังอีก
I become so long
เล่นจริงจังอะ
เหี้ยเขาเล่นอย่างจริงจังอะไรช่องอื่นอะไอ้เหี้ยเราอะ
อะไรอะไรมึงอย่า
นี่มันรั่ว
โอ้ I can feel you ใน
ไม่ไม่
อย่ามา เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ไอ้โจมาไอ้ไอ้ที
ลูกหมูสามตัวกำลังเล่นอยู่ อุ้ยอะไร
ไอ้ทำไมเกาะมึงทำไมเกาะมันฟูจุดเลยวะ
กูอยู่จุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารแล้ว
ใคร
ทำไมอะ
ใคร
เกาะมันฟูเกิน
ใคร
รับไม่ได้ไอที
ใคร ว่า
รับไปเดนไม
อันนี้ถ้าอันนี้ถ้ำนี้ใช่ไหม
ทำถ้ำนี้แหละลงไปเลย
ฮะอะไรนะเพื่อน
งั้นกูเปิดก่อนเลยนะ
รอยโจ้ก่อนรอยโจ้ก่อนไหม
อ้าว
มากูเปิดตาม
อะไรเดนไมต์เหรอ
รอทำไม
ไอ้โจ้
เดี๋ยวกูรอข้างล่างเดี๋ยวกูรอข้างล่าง
อุ้ย
รออีกนานนะน้อง
เดนไมต์เหรอ
โอเคงั้นไม่รอละ
กูไปกับไอที
กูไปกับพวกมึง
กูกำลัง
มันมัน
กูกำลัง
อ๋อไอ
ไม่ลึกนะเว้ยมันนิดเดียวเอง
พยายามเอา
ไอ้ถ้ำนี้นี่นะที่กูเคยลงกับใช่ไหมกูเคยลงมาวะ
กูกำลังกูกำลังพยายามเอา ไอ้ไอ้แบบคนเข้าบ้าน
กูเคยลงมาวะเหมือนจะไม่
แค่นี้
น่าจะเคยมั้งเดี๋ยวรอดูก่อนแป๊บนึงกูรอรอกูรอดูคลิปก่อน
เคย
กูกำลังพยายามเอาตัวอะไรเข้าบ้าน
อ่าน่าจะทำนี่แหละกูจำได้เคยดูอยู่
อ่ารู้ดีอ่ะรู้ดีอ่ะรู้ดีก็ไป
ดูเลยอะ
อ้าวรู้เยอะ
ดิรู้ดีไปเลย
รู้เยอะก็ไปเลยรู้เยอะรู้เยอะก็นำเลยโอเคไป
อ่ะได้
ไปเลยพี่ที
เดี๋ยวสักพักก็เปลี่ยนใจ
อืม
อ๋อไอ้กูจำได้กูจำได้แล้วถ้ำเฮียนี่
ไป กูไป
มึงเข้าไปมึงเข้าไป
ไป
มึงเข้าไป
กูไปมั่วๆเดี๋ยวกูก็เจอ
มึงเข้าไปมึงเข้าไปเออนี่แหละเข้าได้แล้วเว้ย
ขวานขวานขวานแบบใหม่คืนน่ะ ขวาน ขวานไม่มันเป็นขวานดำยังไงขวานดำไงแบบ ด้ามด้ามไม่ใช่ด้ามไม้ใช่ไหม
เออไม่ใช่
เอ้าสวัสดีจ้าตัวเอง
เฮ้ยเหี้ยแม่งแอบไปสัตว์
ตายไปแล้วมึง
แต่กูว่าไอ้เหี้ยทีมั่วมึงรอดูเลยจ้ะ
ตรงนี้ปะ จองนั้นใช่ไหมที เราไม่เคยเปิดอะ
เอ้ยโยกทำไมตรงนี้มีศพ
พี่ชาย
ไม่ถึงไม่ถึงถึงไม่ใช่ก็ถึงไม่ใช่แล้วก็แล้วก็แค่มาดูแค่นั้นแหละมาดูเอาของ
นี่กูกูได้ตัวอะไรเข้าบ้านเลยเว้ยเย่
ไฟฉายกูอยู่นะ
ในบ้านเรามีตุ๊กตาแล้ว
ไม่หรอกตอนนี้มี
ในบ้านในบ้านมีตุ๊กตาแล้ว
ไอสัตว์ ไอ้เหี้ยแค่เชื่อโง่ๆมึงแอบซะเนียนเลยเหี้ย
มันคืออะไร
เดี๋ยวมึงเจอค้อนโยเนียกู
ทีในบ้านเรามีตุ๊กตาแล้ว
อันนี้มีของวะมีเชือก
กูว่าไม่ใช่แล้ววะ
ไม่ใช่
ในบ้านเรามีในบ้านเรามีตุ๊กตาแล้ว
ทำไมกูจำได้ว่ามันใช่วะ
แล้วมันจำได้ว่าใช่แล้วทางไหน
อะไรไอ้โจอะ
อะไร
เออปล่อยมันไป
ไปไหนนี่
ไอ้โจเอาขวานทมินปะ
โอ้โหเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
กูกำลังพยายามเอาตัวอะไรเข้าบ้าน
โอ้เดี๋ยวกูช่วยโอ้ไปหนึ่ง จุดไฟก่อน
มันกูฟันมันไม่กี่ทีมันก็ตายเพื่อน
เย่ มีตุ๊กตาแล้วบ้านเรามีตุ๊กตาแล้ว
ไม่
อยากอยากเห็นก็มาดูเองน้อง น้องน่ารัก น้องยิ้มตลอดเวลาพร้อมกับตาไม่กระพริบ
อะไร อะไรวะ
ไม่บอก
เออสร้างแม่มันอะ
หาเองน้อง
แต่อย่างไอ้โจ <laughs> ตุ๊กตาอย่างไอ้โจ
ไม่ใช่แต่เอาไปทำก็ได้เหมือนกันไม่เอาดีกว่า
ไอโต
ไม่ใช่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  หน้าหน้าอย่างนี้ตอบไม่ลง
อันนี้เป็นเนี่ย
ฮะเออน่าจะนี่
อะไร
มันมันรอด
ดาก
ให้มันเลิก ยีเตอร์มันเป็นนักบอล
เฮ้ยถือถือว่าถึงไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรหรอกถือว่ามาหาของด้วยแหละ
เย็ดเคทำอย่างเฟี้ยว
ทีมึงใส่อุปกรณ์ดำน้ำไว้ตลอดเวลามึงไม่หนักมั้ง
อ้าว ไม่หนักเว้ยแล้วมึงใส่ก่อนตลอดเวลามึงไม่หนักหรอ
ไม่มันเป็นกระดูก
ใช่มันไม่หนัก
เออ
น้ำหนักเบา
มันเบา
อันนี้เป็นพลาสติกเชื่อกู
พลาสติกก็เฮี้ยแล้วเนื้อเลย เป็นมาเป็นเนื้อเลยอ่ะ
<laughs> พลาสติกไง
ลายยังสวย
เจอเหล้าอ่ะตรงเนี้ย
เฮ้ยไหน
ไอ้นี่แม่ง
อันเดียว
เฮ้ยกูตก
มีอันเดียวเหรอโหคนเดียวเองน้อยว่ะ
เออขวดเดียวก็ยังก็ยังดีกว่าไม่มี
มึงอยู่ตรงไหนกันวะ
กูยัดของในตัวทั้งหมดใส่กระเป๋าไปได้ไงวะ
หรือว่าตอนนี้มึงที่ฟาร์ม
ไอ้เหี้ยทีมึงมั่วแล้วกูเจอละ
โอเคไปกลับ
ไหนเหล้าอยู่ไหน
กูตก
อยู่นู้นก็ถือว่ามาฟาร์มของด้วยไม่เป็นไรหรอก
แล้วกูเจอขวานแล้วไงแล้วกู
แล้วกู
แล้วกูคืออะไรอ่ะ
<laughs> ขนาดนั้นเลย มันขนาดนั้นเลย
โอ้โห
ว้าวโซซิกมา
ไอ้
อยู่ไหนอะ
ที่พีแล้วมันอูคืออะไรวะ
ตรงไหน
กูกูดู stat มันอะ damage กับบล็อกมันโคตรแรงอะ speed ก็โคตรสูงอะ แล้วกูก็เจอโคตรพ่อโคตรแม่ไดนาไมต์ด้วย
เป็นอย่างนั้นเลยมองไงอ่ะ
โคตรบิดาโคตรมารดา
ไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยกูแหลกกูแหลกอะไรวะ
ใครไม่ลงมามึงพลาดกูบอกเลย
เหรอกูกำลังไป
ไหนวะตรงไหนวะตรงไหนวะ
กูไม่บอกไม่ตามกูกูไม่บอกตามมา
ดูไหน ไอ้
อ๋อ
เอง
เหี้ยน่ากลัว
อ๋อเห็นละ ใช่ไหมพี่
ความลับถูกเปิดเผย
ตรงนี้ปะ
เสียงเสียง
จะมี
ลง
อะไรมาหา
เชือกให้ลงอ่ะไต่ลงมาเรื่อยๆเลย
ยาวๆนะ เชือกยาวๆเลยยาว
I become so long I can feel you ใน
ถามจริงนะกูเอามือไถขนาดนี้มือมือกูไม่เป็นแผลเหรอวะมือไม่เสี้ยนตำเหรอไอ้เหี้ย
ๆใช่ไหมนี่ไง อะไร
เอามึงถามตัวละครดิ
เอ้ย
หาตัวละครดู
นี่มัน นี่มันน้องหมูเด้งนี่หว่าเฮีย
มันเตรียมตัวดูของโคตรพ่อโคตรแม่ดีข้างใน
โอ้โหเหี้ยแล้วเนี่ย
ว้าว
โอ้
โอ้ยโอ้โห
ไหน
นี่อิสวรรค์
เหี้ยฟูชิบหาย
ไหนอะอยากเห็น อยากเห็นจังเลย
แบตเตอรี่อีก
กูอยู่ในถ้ำมานาน
เฮ้ยเทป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 
เทปเก็บไม่ได้เฮีย
เทปวิดีโอเก็บไม่ได้
ไหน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 เทปไหนเทป
เก็บเก็บไม่ได้เก็บไม่ได้บอกเก็บไม่ได้
โคตรไดนาไมต์ มากูกูขอสักทีนึง
มันเป็นแลบใช่ไหม
ไหนขวานวะ
ไอเนี่ยไอเนี่ยไอไอหนังเนี่ยไอเนี่ยเนี่ยมันคือแลบ
พี่ชายกูขอกูขอสักทีนึง กูอัดอั้นมานานแล้ว
เอ้ยก็เทปก็เก็บได้นี่เหี้ยใครบอกเก็บไม่ได้วะ
ไหนเดน ฮะ
อันโคตรบูม
มันเก็บได้เหรอ
โคตรบูมเลย
ได้
อยู่ไหน
ขวานอยู่ไหนขวานอยู่ไหนพี่ชาย
กูเก็บไม่ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เก็บตัวนี้ไง
เนี่ยไอเนี่ยใช่ไหม
ได้เวลา
ไอนี่ใช่ไหม
ทำอาวุธ
เนี่ย
ทำอาวุธสงคราม
อืม
แม่งเก็บไม่ได้เฮีย
ก็เก็บได้นะ
เก็บเก็บไม่ได้ เทปไหนวะไหนไหน นี่ซอกนี่เหรอ
ใช่มันเป็นวางไว้อยู่อะกล่องวางไว้บนกล่อง
ทำไมกูเก็บไม่ได้
อู้กูคราฟแล้วเรียบร้อยเสร็จกูแน่
แล้วขวานอยู่ไหนวะ
แล้วมึงเรียบร้อยแล้วกูแล้วกูจะได้ทาสีบ้านแล้วไง
อยู่นี่อยู่นี่กู
อ๋อขวานนี่
วัยรุ่นวัยรุ่นทาสีบ้าน
ขวานทรงเยอรมัน
เอ้ยครับ <laughs> ของโปรด ฮิตบอม
ของอะไร
เอออยู่ไหนกันเอ่ย
เฮ้ย งั้นไหนๆของกูครบแล้วคาเฮดบอมแม่งเลย
อยู่ในถ้ำ
ทำไหนเอ่ยแถว
เช็ด
เออ
ถ้ำเอาขวาน
เออเออไอ้เหี้ยทำไมกูเปิดกระเป๋าแล้วกูแหลกวะเอ้ย
ปาดค่าบล็อกอย่างโหด
เดี๋ยวนะไอ้เหี้ยกูเพิ่งเก็บกูเพิ่งเก็บเทปไปแล้วแม่งเทปแม่ง spawn ต่อหน้ากูเลย
damage อย่างแรงใช่ครับ
ก็มันมันเกิดมันเกิดเรื่อยๆไง
อืม
อุ้ยสวรรค์ไอ้เหี้ย
โอ้ยกิ่งไอ้เหี้ยกิ่งไม้เต็มเพื่อนเลยเนี่ยแหละสวรรค์กู
ทำต่อทำต่อ
โอ้ยในสวรรค์สวรรค์โคตรพ่อ
โอ้ยกิ่งไม้เต็มเลย
อย่าอย่า
โคตรแม่เดนไมต์เลยเนี่ย
อย่าว่าเทปที่กูเก็บไม่ได้มันอย่าว่ากูเคยเอามีไว้อยู่แล้วหรือว่าเทปเดิม
เก็บมึงเก็บเยอะแล้วป่ะเก็บตันแล้วป่ะ
เก็บ มีสองอันอะ
ตันสองป่ะ
ไอ้ยอันนี้ก็สวรรค์กูเหมือนกัน
เสียดายแต่ไม่อย่างนี้ว่ะ มาร์กไว้เลย
ผมจะลงยังไงครับ
มีเชือกอยู่ครับ
ไอ้เหี้ยไม่มีนาฬิกาโอ้โหเสียดายว่ะ
หาทางไม่เจอ
กูไม่มีเทป
อุ้ยเหี้ยอะไรทำไมไม่
เอ้ยเก้าอี้เกมมิ่งเนี่ย
หายเลย
กูรู้แล้วกูใช้ขวานไหนเป็นอาวุธแทน
โจ้มันเดินมั่วมามันมันเจอแล้วอะไอ้โจ้มันเดินมั่วมามันเจอ <laughs> มันเจอพวกเราแล้วอะ
ฮะ
เดินมันเดินมั่วแป๊บเดียวมันเจอพวกเราแล้วเนี่ยเนี่ยมันกำลังลงมาเนี่ย
ใช่เหรอ
บอกแล้วน้องพี่เป็นสปาย
ไวจัดเลยเหี้ยมาได้ไงวะ
เออแต่กูเจอทางหนึ่งทางยาวไปไป
อืม เป็นแบทแมน
อ้าวกูได้สีทาบ้าน
ฟาร์มของไหม เผื่อ
เออ
ก็กูเป็นแบ
เจอ
แล้วไอ้ทางไอ้ทางเนี่ยมันคืออะไรวะ
ทแมนไง
ทางยาวๆกูเคยเห็นอยู่
มันคือไปไหน
เอ้ยเม่นมึงมึงได้ไปเอา flare gun ยัง
ยัง
อย่าง
ไปเอาปะ
เอาให้หมดเลยกูเอาให้หมดเลย
เออ
ที่ไหนที่ไหน
อ่า
ทุกอย่าง
มีของฟรีที่นั่นเป็นที่ที่นั่นที่นั่นอยู่
ไหนๆจะจบเกมแล้วมา
แล้วกูก็จะจบเกมแล้วก็จะไปหาไอ้ปืนปืนนั่นนะคาบศิลา
วะ อ้าวเหี้ยเลย
เออไป
ไอทีก็เหมือนสไปเดอร์แมนเวอร์ชันเวอร์ชัน
ข้าวข้าวศิลาเดี๋ยวข้าวศิลาเดี๋ยวกูจะพาไปหาด้วย
อีกเวอร์ชันหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวเป็นหนึ่งขออัปเกรดขวานไปหนึ่งขอไปแล้วเดี๋ยว
เร็วๆจะเร็ว
ที่ไหนมี ที่ไหนมีของฟรีที่นั่นมีกู
ไปกลับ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 
เม่นไม่อยากเห็นเม่นไม่อยากเห็นแล้วฮะว่าเม่น
อะไรวะ
ไอ้ขี้มาไงวะโจไอ้สัสไอ้ขี้
ดูนี่
อะไรอะ
วับเหรอ
ฮะ
โอเค
วับเหรอทำไมกูไม่เห็นวะ
กูมา มาจากข้างบน
อ๋อโอเค
เดินมาโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยใครเล่นอะไรใครเล่นอะไร
ใครเล่นอะไรใครเล่นอะไร